สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการปญจ เก้าสิบแปด ในช่องของ YouTube เรามาฟังรายการ ต้องคิดอย่างผู้นำตอนที่ ยี่สิบ ปรับตัวปรับการทำงาน จากคู่พระพร จากหนังสืออันทรงคุณค่า ของอาจารย์วีรชัยหรือสลัด และศาสนาจารย์ผู้ปกครองอาวุโสชวนพิศโกแวร์ ที่รับใช้พระเจ้ามากว่า หกสิบ ปี ในมุมมองข้อคิดที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าและการดำเนินชีวิต ความอยากรู้อยากเห็นและอยากเอาชนะ ข้อสรุปต่างๆที่มีอยู่ ทำให้มนุษย์เราทุ่มเทความพยายาม เปิดประตู เก่าที่ปิดอยู่และเดินเข้าไปสู่ข้อมูลใหม่ๆ เราจะพบว่าประเทศต่างๆ ที่พัฒนาแล้วนั้น จะลงทุนมหาศาลเรื่องงานวิจัยเมื่อเขาได้พบแล้ว เขาก็จะนำมาเปิดเผย แก่สาธารณชน แต่เขาคงไม่เปิดเผยทั้งหมดแน่ สุดแล้วแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร และผลประโยชน์อะไร จะไปตกอยู่กับใคร เทคโนโลยีใหม่ๆ ระบบเศรษฐกิจการเมืองมีส่วนที่ทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงไป เช่น ค่านิยม ทัศนคติ โลกทัศน์ การเปลี่ยนแปลงมีทั้งความรวดเร็วและรุนแรง ผู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ จำเป็นจะต้องเรียนรู้การปรับตัวทางความคิด ทัศนคติค่านิยมโลกทัศน์ มิฉะนั้นเราจะต้องถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ด้วยความเจ็บปวดและขมขื่น เราจะทำตัวอย่างไรกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบการทำงาน ปรัชญาการทำงาน และวิธีการทำงาน ถ้าใครยังจะยึด คิดติดอยู่กับวิธีการเดิมๆ ระบบเดิมๆ อุปกรณ์เครื่องใช้แบบเดิมๆ ผลที่จะตามมาก็คือ ธุรกิจนั้นๆ จะถดถอยและปิดตัวลงไปในที่สุด ผู้ทำงานก็จะตกงาน และไม่มีใครจะรับเข้าทำงาน สิ่งที่เราจะต้องเผชิญและตอบสนองความเปลี่ยนแปลงก็คือ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ปรับตัวปรับการทำงาน โดยนำเอาความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาเป็นอุปกรณ์ เสริมสร้างเขี้ยวเล็บ ผลักดันตัวเราและกิจการงานให้ก้าวกระโดดไป ผมเองไม่ทราบว่าสถานการณ์ของคุณขณะนี้เป็นอย่างไร คุณกำลังถูกความเปลี่ยนแปลงจู่โจมหรือเปล่า ชนิดทั้งตั้งตัวไม่ติดหรือเปล่า หรือคุณกำลังขับเคี่ยวกับมันอยู่ สำหรับผู้ที่กำลังถูกจู่โจม คลื่น โดน ลูกโตก็อย่าเพิ่งถอดใจ ขอให้ตั้งสติ และจำไว้เสมอว่า ทุกปัญหามีทางออก อย่าปิดเปิดใจของตนเองเถิด ด้วยการพูดว่าหมดสิ้นแล้วอย่าปิดใจของเราเช่นนั้น ทรัพย์สินภายนอก อาจจะหมดไป แต่ทุนอันมีค่ามหาศาลก็คือสมอง เพื่อน ญาติผู้รู้ และที่สำคัญที่สุด ก็คือพระเจ้าผู้ทรงรักและห่วงใย ผู้ทรงพร้อมที่จะยื่นพระหัตถ์นำพาเราให้สามารถฟันฝ่าคลื่น ทุกลูกได้ ผมมีข้อเสนอแนะบางประการสำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และกำลังอยู่ในขบวนการแห่งการปรับตัว ปรับการทำงานอยู่ในขณะนี้ อย่าแสวงหาทางลัด แสวงหาโชคด้วยการซื้อหวย เล่นการพนัน และสิ่งมึนเมา ยาเสพติด เพื่อแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้จะทำให้ตัวเรา ลึกจมลึกลงไปสู่ความยากลำบากมากยิ่งขึ้น คิดถึงบุคคลที่เรานับถือ ผู้มีประสบการณ์ ผู้ ผ่าน วิกฤตมาได้ ติดต่อขอเวลาพูดคุยไม่ใช่เพื่อขอสู่สำเร็จ แต่ค้นหา หลักการและเรียนรู้วิสัยทัศน์ของการแก้ปัญหา เพื่อนำมาเป็นแนว ต่อยอดความคิดของคุณเอง ให้เวลาบ้างกับการอ่าน การเข้าฟังสัมมนาเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นและจุดประกายความคิด ใช้เวลาพอสมควรในการเขียนสิ่งที่คิดจะทำ ที่เชื่อว่าจะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ตัวเองและงานที่ทำอยู่ ถ้าสรุปได้แล้วว่าจะทำอะไร ควรถามต่อไปว่าเหตุผลของมันคืออะไร เมื่อได้คำตอบแล้วจึงเรียงลำดับสิ่งที่จะทำ กำหนดว่ามีอะไรบ้างที่สำคัญที่ต้องทำก่อน และลงมือทำตามขั้นตอน นอกจากจะใช้วิธีการบริหารอย่างเป็นทางการแล้ว ลองหันมาใช้วิธีการอย่างเป็นกันเอง และไม่เป็นทางการบ้าง คิด ทำ และปรับปรุงในส่วนที่ตนรักและถนัดก่อน จำไว้เสมอว่าสิ่งที่คุณมีคุณค่าและสำคัญนั้น รีบร้อนไม่ได้ แต่ต้องอดทนและอดกลั้นเพื่อจะรอเวลาอันสมควรของมันเอง พระเจ้าเป็นแหล่งแห่งปัญญาและพลัง จงทูลขอสติปัญญาและพลัง พระองค์จะทรงฟังและตอบเสมอสำหรับคุณ ครับ ผมและชวนพิษมีประสบการณ์จากการรับใช้พระเจ้ามากว่า หกสิบ ปี ก็ประสบและเผชิญกับปัญหาต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงแนวคิดจากพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงสั่งสอนให้ปัญญามาตลอด และผมก็อดทนที่เดินหน้าไปสู่หลักชัย ฉะนั้นการปรับตัวปรับการทำงานของเราในยุคปัจจุบันจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะการสื่อสาร เดี๋ยวนี้ไวมากครับข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันจะรู้เท่าทันกัน ฉะนั้นใครไวกว่าคนนั้นก็คือมีสติปัญญาที่มุ่งมั่นจากพระวจนะของพระเจ้าจะเกิดผลในชีวิตครับ อยากให้ท่านได้เติมเต็มในสิ่งต่างๆที่ท่านต้องเรียนรู้และเข้าใจว่าการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า เป็นถ้อยคำและสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านั้นจะไม่มีสิ่งใดที่เหนือกว่านี้อีกแล้วล่ะครับ เพราะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อ ในพระวจนะของพระเจ้าที่ถูกบันทึกไว้ที่ค้นพบได้ และทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของเรานั้นยังมีโอกาสมากมายเพียงแต่ให้เดินอยู่ในทางของพระเจ้า เดินตามพระองค์ และพระองค์จะทรงให้ปัญญาแก่เรา เราคิดอย่างไรในใจของเรา สติปัญญาเราได้มาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงทราบหมดทุกสิ่ง และพระองค์จะทรงนำพาเราให้เราเดินไปตามทางที่พระองค์ทรงกำหนด แล้วเราก็จะปลอดภัย และการทำงานของเราก็จะได้เจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จได้ ปรับตัวเอง ปรับการทำงานเสียใหม่ตามยุคสมัย ก็ทำให้เรานั้นรอดพ้นจากความหายนะของธุรกิจหรือการทำงานเราที่ไม่มีการพัฒนาเลย ครับ ขอพระเจ้าที่ทรงอวยพระพรทุกท่านที่ฟังรายการและข้อคิดข้อเขียนของอาจารย์ที่ทรงคุณค่ายิ่งนัก สวัสดีครับ